สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้าๆทุกคนครับผม มื้อนี้ก็มายิงปลาคือเก่าครับจากเมื่อวานนี่ฝนตกครับผมก็บ่ได้มาเนาะ นี่ครับน้ำก็ยังหงอยู่ครับพี่น้องนี่ น้ำก็หงครับนี่ วานนี่ฝนตก มื้อนี้ก็น่าจะมีปลาขึ้นอยู่ครับมื้อนี้ปลาขึ้นฝั่งๆเนาะ แต่มันก็ล่มพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ล่มครับไม้แรกก็จะมาไม้นี่ครับนี่ ไม้ต่อไปผมก็จะไปแบบ ไปไม้คลองนั่นครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งไม้แรกกันเลยครับ โอ้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะตับรถเลย ตัวแรกครับพี่น้องเอ้ย ผมก็จะดึงเลยครับ ตัวแรกครับพี่น้องเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยครับพี่น้องเรียบร้อยเลยตัวนี้ โอ้ลืมกดถ่ายครับพี่น้องตัวนี้ เสียดายเสียดายดิ ตัวที่สามครับโอ้ลืมกดถ่ายพี่น้องเลย แล้วย้อนผมเอากล้องมาเบิ่งลืมกดถ่ายตอนยิงนะ บ่มีปลาพี่น้องเลยหายากครับมื้อนี้ ปลาก็บ่ค่อยขึ้นแล้ว เดี๋ยวผมก็จะกลับเลยครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ค่ำแล้วครับ ค่ำไว้ครับช่วงนี้โอ้ ถ้าช่วงหน้าร้อนนี่สองทุ่มนี่ยังบ่ค่ำครับ แต่หน้าหนาวนี่หกโมงถึงจะค่ำแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันครับพี่น้องมื้อนี้ ก็ได้ปลามาแค่สามตัวครับมื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็มาทดสอบลูกดอกเนาะ นี่ครับ ที่ผมเห็ดมาวานนี่เห็ดลงคลิปวานนี่นะครับเนาะนี่ครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับผ่านครับนี่ เพราะมันบรุษครับมันมีเงี่ยงด้วยพี่น้องเด้อ ผมก็ไม่ได้ถือถุงไปนำผมก็เอาไว้นี่เลยครับ นี่ครับพี่น้องผลงานมื้อนี้ก็มีสามตัวนี่ครับก็บ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ก็มีแต่รุ่น คืบกว่าๆครับนี่ประมาณคืบกว่าๆเนาะ สองคืบครับพอดีสองคืบพอดีครับพี่น้อง สองคืบครับ ครับบ่ใหญ่ครับพี่น้องปลารอบนี้มันปลาปลาหนาหนาวแล้วครับ ปลาใหญ่จะลงลึกไปแล้วเหลือแต่ปลาน้อยครับ ก็คลิปนี้ขอฝากไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อค่ำแล้วครับเมื่อก่อนครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันมืดครับสวัสดีครับ